ก็มีการประกาศนะคะว่ารัฐบาลกำลังจะประกาศยกระดับนะคะการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะคะโดยที่ไทยอาสาเป็นเจ้าภาพในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในการหาความร่วมมือกับนานาประเทศค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรมอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะรวมไปถึงเรื่องของความเชื่อมั่นของประเทศไทยในระดับนานาชาติด้วยค่ะก็อย่างที่เป็นปัญหาในเรื่องของพวกเอ่อสแกมเมอร์ต่างๆนะคะ call center ที่ก็ได้รับทั่วโลกค่ะอันนี้ก็ขอยกระดับในเรื่องของการแก้แก้ไขปัญหานี้ค่ะ จากข้อมูลของทาง ยู เอ็น นะคะหรือว่าสหประชาชาติค่ะได้มีข้อมูลว่ากัมพูชานะคะถือเป็นแหล่งศูนย์รวมอาชญากรรมระดับโลกค่ะแล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาตินะคะซึ่งมีมูลค่ากว่า หกแสนล้านบาทค่ะแล้วก็ทาง ยู เอ็น ก็ได้มีข้อมูลที่เปิดเผยออกมานะคะว่า สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของกัมพูชาค่ะมาจาก call center ค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการฟอกเงินนะคะที่มีกันอย่างต่อเนื่องอันนี้เราก็ต้องพยายามจะ รักษาในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของประเทศไทยด้วยค่ะ ประเทศไทยนะคะโดยหน่วยงานของความมั่นคงทุกหน่วยงานนะคะกระทรวงดีอีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงต่างประเทศค่ะเร่งดำเนินการปราบปรามอย่างเด็ดขาดตามแนวชายแดนโดยจะกำหนดมาตรการดังนี้ค่ะ เรื่องของความด้านของความมั่นคงนะคะจะเพิ่มของความเข้มงวดในการควบคุมการเข้าออกจุดผ่านแดนนะคะทั้งการจำกัดเวลาเปิดปิดด่านชายแดนทั้งเจ็ดจังหวัดนะคะก็จะมีการห้ามรถยนต์แล้วก็บุคคลภายนอกนะคะยกเรายกเว้นให้นะคะในเรื่องของกรณีที่มีเหตุจำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนนักศึกษาที่ต้องข้ามมาเรียนนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องข้ามมาใช้โรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีการซื้อ พวกจับจ่ายเรื่องอุปโภคของบริโภคบริโภคที่จำเป็นณ ณที่ตรงนั้นน่ะนะคะ นอกจากนี้ค่ะเราก็ห้ามให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเข้าไปเล่นการพนันในพื้นที่ชายแดนนะคะรวมถึงการเข้มงวดโดยการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะไปยังเสียมราชนะคะเพื่อไปเล่นการพนันด้วยค่ะ ด้านของอาชญากรรมเทคโนโลยีค่ะกระทรวงดีอีแล้วก็กระทรวงดีอีนะคะโดยศูนย์ เอ โอ ซี จะดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของบัญชีม้าแล้วก็เส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับแก๊ง call center ข้ามชาตินะคะอย่างเข้มงวดรวมถึงการระงับ การบริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็ประตูอินเทอร์เน็ตใต้น้ำนะคะที่ไปยังหน่วยงานทางการทหารและความมั่นคงของรัฐบาลกัมพูชาทั้งหมด นอกจากนี้ค่ะต้องร่วมมือกับทางปปงนะคะในการสร้างมาตรการคว่ำบาตรผู้ที่เป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะคะที่พบว่ามีในเรื่องของการฟอกเงินนะคะรวมถึงการยึดหรืออายัดทรัพย์ที่โยกย้ายไปต่างประเทศด้วยค่ะ ในเรื่องของการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสินค้าผ่านชายแดนค่ะเราต้องระงับส่งออกสินค้าที่เกื้อหนุนนะคะต่อกิจกรรมของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติค่ะโดยอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะพิจารณาถึงความเหมาะสมในการระงับการส่งออกน้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงไปยังกัมพูชาที่จะนำเอาไปใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายต่างๆค่ะ ด้านการพาณิชย์ค่ะ กระทรวงพาณิชย์นะคะ มีมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกร แล้วก็ เอส เอ็ม อี ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนค่ะ โดยขอความร่วมมือกับทางภาครัฐนะคะ และภาคเอกชนในการช่วยรับซื้อสินค้าค่ะ ด้านการประสานความร่วมมือกับนานาชาติค่ะ กระทรวงการต่างประเทศจะประสานกับประเทศต่างๆนะคะ และก็องค์กรระหว่างประเทศในการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ โดยให้ไทยเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติร่วมในภูมิภาคค่ะ โดยดิฉันนะคะก็มีการกำหนดให้ทุกภาคส่วนนะคะกำหนดไทม์ไลน์ค่ะทั้งเอ่อแล้วก็ เค พี ไอ นะคะในการดำเนินดำเนินมาตรการอย่างชัดเจนนะคะ โดยขอให้ภายใน สาม เดือนนี้นะคะ สถิติการแจ้งความของคนไทย ความเสียหาย การยึดทรัพย์ แล้วก็การดำเนินคดีเครือข่ายจะต้องเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ รัฐบาลก็ขอเน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะคะ เราจะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่เรามีมาตรการในเรื่องตัดน้ำตัดไฟทางด้านของเมียนมามานะคะ ก็ทำให้ตัวเลขของการ ของ call center นี่นะคะ เสียหายประมาณ สามหมื่น ล้านนะคะ แต่ว่าอย่างเคสที่คนไทยนะคะ โทรไปแจ้งในเรื่องของการเกิดการ แก๊ง call center เนี่ยนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้ก็ทราบว่า พวกที่ทำทำเรื่องอาชญากรรมต่างๆเนี่ยย้ายถิ่นฐานนะคะ จากเมียนมาเข้าไปที่กัมพูชานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการเรื่องนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ปราบปราม แล้วก็ป้องกันในเรื่องของคนไทยจะถูกหลอก ในอนาคตข้างหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอเรามีมาตรการแบบนี้แล้วธุรกิจไทยที่ลงทุนอยู่ในกัมพูชาควรปฏิบัติตัวยังไงคะ
จริงแล้วเนี่ยในธุรกิจของคนไทยเองที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยเอ่อเราเราสนับสนุนอยู่แล้วนะคะในไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ support ทั้งเรื่องของการทูตหรืออย่างไรเนี่ยก็คือเต็มที่เราไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยมีในเรื่องของเอ่อทางกัมพูชาเองประกาศในเรื่องของการเอ่อ ไม่รับน้ำมันใช่ไหมคะเมื่อเมื่อคืนนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องของตรงชายแดนที่ที่ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้ามันลุกลามมากขึ้น มีการที่ไม่รับน้ำมันมากยิ่งขึ้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตัวทางผู้นำของกัมพูชาเองเนี่ยจะต้องเป็นคนกำหนดราคาน้ำมันนะคะ ซึ่งถ้าไม่รับจากของไทยเนี่ยก็คงจะทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้น ก็ไม่แน่ใจว่าทางกัมพูชาจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นคอสที่ตกอยู่ที่ประชาชนกัมพูชา หรือว่าถ้ามีคนไทยที่อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยก็เรื่องนี้ก็จะมีมีผลกระทบนะคะ ก็ต้องก็ต้องบอกไว้ค่ะ
เราเรามีการสำรวจไหมคะธุรกิจอื่นๆที่คนไทยลงทุนในกัมพูชาแล้วอาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยเราได้สำรวจไหมคะว่ามีธุรกิจ อะไรบ้าง
ค่ะเราก็สำรวจหมดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่แจ้งมาในฐานข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วธุรกิจไทยที่ทำอยู่ในกัมพูชาจะเป็นประเภทโรงแรมนะคะเป็นส่วนมากแล้วก็จริงๆก็จะอยู่ในตัวเมืองซึ่งตรงชายแดนเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะคะแล้วส่วนที่เป็นผลกระทบต่อคนไทยเองที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยในเรื่องเกษตรกรหรือ เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยค่ะก็พร้อมที่จะ support แล้วก็ช่วยในการซื้อสินค้าของพี่น้องประชาชนค่ะ
ในเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนนะคะไทยกัมพูชาในเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบบทบาทอะไรเพิ่มในส่วนของทหารหรือเปล่าคะที่ดูแล
ก็เรามีการมอบอำนาจนะคะในเรื่องของที่ที่มีการประชุมสมชไปแล้ว สักพักแล้วนะคะสักอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะก็มอบในเรื่องของการควบคุมชายแดนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้พิจารณาจากหน้างานตรงตรงคนหน้างานเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ให้อำนาจทางทางทหารเนี่ยช่วยดูเลยว่าเราควรจะปิดหรือจะเปิดหรือจะยังไงตรงนั้นค่ะ
จากตัวเลขอะฮะมีข้อมูลไหมครับว่าคนไทยถูกหลอกไปทางถูกหลอกเงินไปจากพื้นที่ตรงนั้นเท่าไหร่อะ
ถูกหลอกคือหมายความว่าถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์เหรอคะหรือว่ายังไง
ถูกหลอกเงิน
ถูกหลอกเงินใช่ไหมคะจริง
ความเสียหาย
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าออพอเช็คเรื่องตัวเลขเนี่ย ตรงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาเสียหายไม่อันนี้ไม่ใช่เรานะเขาเสียหายเนี่ยประมาณ สามหมื่น ล้านนะคะที่หลังจากที่เราปราบปรามเรื่องคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังมาแต่ว่าตัวเลขว่าเป็นใครกี่คนเนี่ยยังยังไม่มี
วันละแปดสิบล้านบาท
อ๋อของของไทยวันละแปดสิบล้านบาทที่ที่ที่ไม่ที่ไม่โดนใช่ไหมคะ
ที่โดน
ที่โดนแปดสิบล้านบาทตอนนี้อ่าแต่ว่าทั้งหมดรายได้ที่เขาเสียคือ สามหมื่น ล้าน ค่ะโอเค จะให้ทางมีใคร ทางให้ทางทางผบไหมหรือว่ายังไง ทางกลาโหมทางผบ มีปะ ทางผบมีมีเพิ่มเติม เชิญเลยค่ะ ขอเชิญทางจเรตำรวจค่ะ ท่านเชิญเลยค่ะ
เอ่อผม เอ่อได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้ได้รับมอบหมายจากท่านผบ.สูงสุดครับเป็นผบชกแปดแปดที่รับผิดชอบเกี่ยวเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งจะมีหน่วยงานต่างๆนอกเหนือจากตำรวจแล้วก็มีทั้งทหารปกครองกสทชและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับมาทำงานร่วมกันครับ ซึ่งนโยบาย ที่จะดำเนินการครับก็คือเรื่องที่สำคัญที่ท่านนายก ได้มอบหมายในที่ประชุมคือจะตั้งศูนย์เป็นวอลลุ่มขึ้นมานะครับในการประเมินสถานการณ์ทุกๆวันครับโดยจะประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆที่ผมกล่าวถึงนะครับรวมทั้งหน่วยงานของประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมกันอยู่ในศูนย์แห่งนี้แล้วก็องค์กร องค์กรนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็น โอ ดี ซี Interpol หรือ Asianapol นะครับเราก็จะเชิญเข้ามาตั้งเป็นศูนย์วอลลุ่มขึ้นมาเพื่อให้ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางนะครับในการช่วยเหลือปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับโดยเฉพาะยิ่งในประเทศกัมพูชาซึ่งเราพบว่าในปัจจุบันประเทศกัมพูชาเป็นแหล่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มี ในในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยถือว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับมีการเคลื่อนย้ายจากทางฝั่งเมียวดีประเทศพม่ามา ทางประเทศกัมพูชาครับ ครับอันนี้เป็นเป็นจุดหลักครับรวมทั้ง เราจะมีการดำเนินการสืบสวนขยายผลครับ จับกุม ออกหมายจับนะครับในกรณีบุคคลที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในกัมพูชา ที่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องการให้ที่ตั้ง จุดที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านการเงินต่างๆนะครับอันนี้เราก็จะมีการสืบสวนขยายผลขอศาลออกหมายจับต่อไปครับ
อย่างองค์กรต่างชาตินะคะที่มาร่วมมือในการแก้ปัญหานี้ให้ความร่วมมือแล้วก็มีมาตรการเข้มข้นขนาดไหนที่จะกดดันกัมพูชาได้บ้างนะคะ
ครับสำหรับ ยู เอ็น โอ ดี ซี ผมเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจของ ยู เอ็น โอ ดี ซี อยู่แล้วครับในเรื่องของการปราบปรามการ call center และค้ามนุษย์ครับตรงนี้เรามีการประชุม มาอย่างต่อเนื่องครับเราก็เป็นในทิศทางที่ผมนำเรียนนะครับ ในเรื่องของการนำประเทศต่างๆเข้ามาร่วมกัน Interpol เราได้มีการพูดคุยครับ Interpol เป็นพวกเราเป็นสมาชิกกัมพูชาก็เป็นสมาชิกครับตรงนี้ทาง Interpol ก็จะมีกลไกในการขับเคลื่อนให้สมาชิกช่วยเหลือในการปฏิบัติการในการปราบปรามต่างๆส่วนเอเชียนโพลในปลายสัปดาห์เดือนสิ้นเดือนกรกฎาคมหน้าครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นเจ้าภาพจัดงานเอเชียนโพลในส่วนของตำรวจซึ่งจะมีสิบประเทศแล้วก็มี observer มาจากประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับในการเข้าร่วมประชุมซึ่งธีมหลักของสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ในงานเอเชียนโพลเราก็จะพูดถึงเรื่องของ การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นเป็นหลักครับโดยมีเป้าหมายครับเราต้องการให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันครับว่า คนที่ถูกหลอกในประเทศต่างๆเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะสามารถช่วยในการปราบปรามได้ง่ายครับ
อย่างอาเซียนล่ะคะในการยกระดับของอาเซียนในเรื่องของการปราบปรามเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ครับอันนี้ก็จะเป็นธีมที่เราจะพูดในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับเป็นธีมหลักครับซึ่งตอนนี้ สามสิบหกประเทศครับที่เราพบว่าเข้าไปทำงานอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกหลอกไปที่ฝั่งเมียวดีนะครับเราก็เชื่อว่าในฝั่งกัมพูชาก็ตัวเลขคงไม่ได้ต่ำกว่านี้มากครับ
อยากทราบของในซีกของทหารบ้างค่ะของผบสสคะ ในเรื่องของบทบาทที่จะต้องดูแลในเรื่องปัญหา อาชญากรรมข้ามชาติตรงนี้เนี่ยเราต้องมีการขยับหรือปรับบทบาทหรือว่ามีหน้าที่อะไรเพิ่มมากขึ้นจากเดิมหรือเปล่าคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับในเรื่องของทหารเรื่องแรกที่ได้รับคำสั่งวันนี้ก็คือดำเนินนโยบายเรื่อง Seal Safe Stop นะครับคือจะต้องลาดตระเวนตามจุดช่องทางธรรมชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้เรียนท่านนายกรัฐมนตรีแล้วว่าปัญหาตามแนวชายแดนโดยเฉพาะเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นปัญหาที่ใหญ่นะครับในปีหน้าการจัดกำลังในเรื่องของการป้องกันประเทศนั้นจะต้องมีกำลังที่สอดคล้องกับปัญหาที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้เรื่องแรกครับเรื่องที่สองทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขอให้บูรณาการการทำงานตามแนวชายแดนซึ่งทุกวันนี้กองกำลังป้องกันประเทศเนี่ยบูรณาการในหน่วยความมั่นคงก็คือทหารและก็ตำรวจตระเวนชายแดนแต่ส่วนที่เป็นของข้าราชการพลเรือนเนี่ยจะมีศูนย์สั่งการจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้บูรณาการเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้ต้องส่งฐานข้อมูลกันทุกวันในการแก้ปัญหาเรื่องแนวชายแดนครับส่วนที่สามก็คือสนับสนุนแนวทางของท่านจเรตำรวจแห่งชาติครับในการพูดคุยในทุกระดับไม่ว่าจะเป็น อาร์ บี ซี เจ บี ซี หรือ จี บี ซี เพื่อช่วยกันปราบปรามอาชญากรรมซึ่งเป็นปัญหาของโลกก็คืออาชญากรรมในเรื่องของทางเทคโนโลยีนะครับข้ามชาติครับ
มีบทบาทอะไรที่เราต้องปรับ เป็นกรณีพิเศษเลยนะคะในเรื่องนี้
ตอนตอนนี้ก็แบบแบบที่ผมเรียนข้อแรกเลยครับก็คือเราต้องหาให้ได้ว่าช่องทางธรรมชาติมันมีจุดไหนบ้างที่คนข้ามถ้าท่านสังเกตดูข่าว สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยทางกองทัพบุรพาเนี่ยจับคนที่ข้ามตรงช่องทางธรรมชาติมากขึ้นบวกกับวางเครื่องกีดขวางกับเครื่องเฝ้าตรวจมากขึ้นนะก็จะมีข่าวทุกๆคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ออกจากประเทศไทยไปหรือหนีกลับมาครับก็เป็นเรื่องที่ผมว่าต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันระหว่างผู้บังคับใช้กฎหมายคือเจ้าที่ตำรวจกับเจ้าที่ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนครับ ขอบคุณครับผม ถ้าถามต่อผลจะมา